ครับสวัสดีครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับก็ เดี๋ยวมาดูไฟฉายยี่ห้อJetbeam นะครับรุ่น JET-ll PRO นะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับก็คือลูกค้าแจ้งว่า โหมด ตัวไฟฉายเพี้ยนนะครับ กดเปิดเป็นหรี่เอ๊ะกดเปิดเป็นอะไรวะ ลืมแล้ว นะครับดูฟาร์มตามฟังก์ชันนะครับ กดตามฟังก์ชันไม่ได้นะครับกดเปิดเป็น SOS กด SOS เป็นหรี่กด หรี่ ไม่ติด นะครับ โอเคก็อันนี้นะครับเป็นอาการที่ลูกค้าแจ้งมานะครับเบื้องต้นเนาะ ก็ตอนนี้นะครับตัวไฟฉายนั้นซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ โหมดฟังก์ชันต่างๆก็กลับมาใช้งานได้แต่จะมี โหมด ที่ไล่ระดับแสงที่ยังเพี้ยนนะครับ ก็คืออันนี้แก้ไม่ได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นมาจากโรงงานหรือเปล่านะครับ ก็ ดูคลิปรีวิวใน YouTube ที่พี่ๆหลายๆท่าน ที่เขารีวิวเอาไว้นะครับเขาก็บอกว่า รุ่นของ Jetbeam JET-ll PRO เนี่ยนะครับ มันจะรวนบางตัวมาจากโรงงานนะครับ ก็อันนี้ก็แก้ไขไม่ได้เนาะ แล้วก็ส่วนฟังก์ชันต่างๆเนี่ยที่กดแล้วเพี้ยนๆอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ผมซ่อมให้เรียบร้อยนะครับก็ตัวไฟฉายก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองทดสอบกันนะครับ กด double click 2ครั้งเปิดนะครับ นี่นะครับ กด2ครั้งเปิดเนาะ แล้วก็ปกติกดค้างจะเป็นการไล่ระดับแสงนะครับ อันเนี้ยปกติแล้วถ้ากดค้างมันต้องไล่โหมดถอยหลังออกมานี่นะครับ พอกดค้างปุ๊บมันก็จะกลายเป็น เนี่ย หรี่แรงหรี่แรงนะครับ อันเนี้ยผม ก็ยังไม่เข้าใจฟังก์ชันว่าตรงเนี้ยมันมีฟังก์ชันลูกเล่นอะไรต่างๆหรือเปล่านะครับ ส่วน ฟังก์ชันโหมดต่างๆที่พี่เจ้าของอุ้ยขอโทษนะครับ ส่วนฟังก์ชันที่พี่เจ้าของไฟฉายนะครับที่ส่งมาให้ผมดูนะว่า โหมดการทำงานของโรงงานนะครับ ว่า มันมีโหมดอะไรพวกเนี้ยมันกลับมาใช้งานได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมลองดูนะครับอย่างกด strobe กด3ครั้งติดกัน1 2 3อันนี้คือโหมดฟังก์ชันที่โหมด strobe กลับมาใช้งานได้นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ เนี่ย อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นโหมดอะไรนะแต่คือกดค้างแล้วติดเลยเนี่ย มันก็จะเป็นเบาอันเนี้ย เห็นไหมมันก็จะหรี่แสงได้นะครับ ผมไม่เข้าใจพวกฟังก์ชันต่างๆบางที ลูกเล่นมันเยอะมากนะ แต่ผมมั่นใจว่าโหมดฟังก์ชันที่พี่เจ้าของไฟฉายที่ส่งมาในคู่มือ แมนนวลที่ ระบุข้างคู่มือมา ข้างกล่องนะครับมันสามารถใช้งานได้ปกติแล้วเนาะ อย่าง กดรี ก็คือเปิดนะครับ เปิดหนึ่งครั้งมันจะเป็นเข้าโหมดรีนะครับแล้วก็กดค้าง ก็จะเป็นโหมดแสงสว่างเลยนะครับแล้วก็ เนี่ยนะครับ แล้วก็กด4ครั้งเข้าโหมด จับเวลานะครับ1 2 3 4อันนี้ก็คือกลับมา มันก็เป็นการโหมดตั้งเวลาแล้วว่า ผมไม่แน่ใจว่ามันจับเวลาได้กี่นาทีนะครับ <laughs> จากอันนี้จำโหมดฟังก์ชันไม่ได้นะก็คือ แต่รู้ว่ามันเป็นโหมดการจับเวลาก็คือตั้งเวลาให้ไฟฉายปิดเองนะครับ แล้วก็กดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเวลาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นกี่นาทีนะจำไม่ได้จริงๆนะครับต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวลองเข้าโหมดเวลาอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นการ ตั้งค่าให้เวลาเพิ่มขึ้นอีกนะครับ1 2 3 4นี่นะครับมันก็จะเป็นการเพิ่มเวลาขึ้นไปอีก นะส่วนถ้าเราไม่เอาเราก็ กดปิดได้เลยนะครับ แล้วก็ เนี่ย ผมว่าโหมดการฟังก์ชันต่างๆนะที่มันกลับมาใช้งานได้เนาะ แต่เรื่องการไล่โหมดอันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันมันเยอะมากนะ ก็ เนี่ยกดค้าง อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ กดล็อกใช่ไหม1 2 3ค้าง อ้าวไม่ใช่สิ1 2เหรอ กด1 2ละค้างใช่ไหม อ้าวไม่ใช่ อ๋อ อันนี้ก็คือ เป็นการเข้ามาอีกโหมดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นการน่าจะเป็นอีกโหมดหนึ่งที่ไล่ระดับแสงได้นะ เทอร์โบได้ด้วยนะครับ 1 2อันนี้ก็คือเทอร์โบนะครับ1 2 3เข้า strobe นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันล็อกปุ่มเดี๋ยวก่อนนะกดค้างไว้ใช่ไหม อันนี้คือล็อกแล้ว เอ้าไม่ใช่ล็อกสิมันคืออะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปเปิดคู่มือใหม่นะ <laughs> จำไม่ได้จริงๆนะครับ1 2 3เดี๋ยวก่อนนะมันต้องมีฟังก์ชันล็อก ผมจำไม่ได้อะแต่คิดว่ามันล็อกได้แหละ <laughs> นะครับแต่ถ้าล็อกไม่ได้นะถ้าล็อกไม่ได้มีวิธีอีกวิธีหนึ่งง่ายมาก นะครับ สมมติว่าถ้าวงจรมันไม่ยอมล็อกโหมดนะ คลายฝาท้ายนิดนึงแค่นี้นะครับ อันนี้คือหมุนติดอยู่นะครับ อันนี้คือหมุนติดเนาะ คลายออกติดหนึ่งเนี่ยครึ่งเกลียวพอนะครับ เนี่ย ระบบการตัดการทำงานทั้งหมดนะครับจะไม่ติดเลยนะครับกดให้ตายกดยังไงก็ไม่ติดนะครับ นะแต่ถ้าเรา ให้วงจรมันกลับมาทำงานเต็มระบบเหมือนเดิมแค่หมุนกลับเข้าไปตึ้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับตัวไฟฉายก็ติดการทำงานแล้ว นะครับเรื่องโหมดการฟังก์ชันต่างๆนะครับผมยอมรับว่าจำไม่หมดนะครับเพราะว่าตัวไฟฉายนั้นมีหลายร้อยหลายพันรุ่นมากมายนะครับ ต้องยอมนะครับจำได้ไม่หมดจริงๆนะครับก็ขออภัยด้วยเนาะ ก็สำหรับไฟฉายตัวนี้นะครับก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเตรียมส่งกลับหาพี่เจ้าของไฟฉายนะครับ ก็พี่ๆได้สนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับยินดีให้บริการนะครับหรือจะโทรมาที่เบอร์โทร 091-423-2399 ก็ได้นะครับช่างมิ้นนะครับ ขอโทรเป็นช่วงเวลาตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะครับ นอกเวลาจากนั้นไม่รับโทรศัพท์นะครับ โอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงบายช่างมิ้นครับ สวัสดีครับ